นางบ้า กล่าววาจาไม่รู้ความ
เมื่อมีคนมาทำให้เราโกรธหรือไม่พอใจ เราก็ต้องมีการตอบโต้
ฉันพูดกับตัวเองไม่ได้พูดกับเธอ อย่ามาสอดแทรก
ใช่แล้วครับ อาวุธเดียวที่ทำให้เราตอบโต้คนพวกนั้นได้อย่างทันท่วงทีก็คือฝีปากของเรานี่เอง แต่จะไม่ใช้ปากไปไล่งับใครนะครับ เราใช้คำด่าครับ ซึ่งมีหลายเลเวลและหลากหลายมาก เช่นด่าแบบน่ารัก น่าเอ็นดู เช่น
แม่มึงสิ เจ๊ขา อีเด็กเมื่อวานซืนชั่วจริง ๆ เลยจักจริต
อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ก็มีคำที่นิยมด่าเป็นสำนวนโวหารแบบบทกวีนะครับ ในกรณีที่ฉลาดมากๆ เพื่อผลักภาระไปยังคนอื่น ว่าคนโบราณเนี่ยเขาก็ด่ากันแบบนี้แต่ไหนแต่ไรมา เช่น ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ สูงต่ำอยู่ที่ทำตัว สำเนียงสอภาษา กิริยาสอสกุล อีคังคกขึ้นวอ อะไรแบบนี้นะครับ แต่ของแบบนี้มันก็แล้วแต่ครีเอทกันไป และคำด่าของไทยส่วนมากจะมีการแบ่งแยกเพศค่อนข้างชัดเจน โดยนิยมยกเอาสัตว์ที่ไม่ประเสริฐทั้งหลายเนี่ยหยิบยกมาใช้ในการด่ากัน สำหรับคำด่าที่ไว้ใช้สำหรับเพศชายนั้น คำที่ได้ยินบ่อยที่สุดก็คือ ควาย สัตว์สี่เท้าที่ช่วยงานมนุษย์ที่ไม่เคยขี้รดหัวใคร นอกจากเติมปุ๋ยข้าวกล้าในนาไร่ รวมทั้งสัตว์เลื้อยคลานที่นักธรรมชาติวิทยาระบุว่าเป็นตัวชี้วัดดัชนีความอุดมสมบูรณ์ของสิ่งแวดล้อม ก็คือเหี้ยนั่นเองนะครับ ก็ไม่รู้ว่าผิดอะไรนะครับ ก็แค่ชื่นชอบที่จะลากไก่ลงไปกินในน้ำเท่านั้นเอง และหากเพศชายด้วยกันด่ากันเอง ก็มักมอบของสงวนให้ไปดูต่างหน้า นั่นก็คือกล้วย อันนี้ใช้ได้บ่อยหลากหลายโอกาสเลยนะครับ แล้วแต่เห็นสมควร แต่หากจะแฝงความหมายถึงความขี้ขลาดตาขาวแล้ว ก็ต้องใช้คำว่า ไอ้หน้าตัวเมีย ซึ่งคำนี้เอง ผู้ชายที่ถูกผู้ชายด้วยกันด่าก็จะเจ็บแสบเหมือนแผลถลอกนิดๆ แต่ถ้าคนด่าเป็นผู้หญิงแล้วแล้วก็ถึงกับปวดแสบปวดร้อนราวมีคนเอาโซ่ร้อนๆมาถูรูตูดเลยล่ะครับ พอๆกับคำว่าแรด ถ้าหากผู้ชายด่าผู้หญิงแล้วก็ ระดับความเจ็บแสบจะทวีคูณพอๆกับเอาตูดไปครูดถนนเลยล่ะครับ ในเพศหญิงก็มีกับเขาเหมือนกัน นิยมด่าคนที่สร้างความขุ่นเคือง เทียบกับดอกไม้ชั้นสูงที่ทำจากแร่ธาตุหายากและมีค่ามากที่สุด เอามารวมกันได้เป็นดอกทอง ชื่อสถานที่ก็เอามาด่ากันก็มีนะครับ สมัยต้นรัตนโกสินทร์มีคำหนึ่งนั่นเรียกว่า อีสำเพ็ง ใช่ครับ ย่านการค้าของคนจีนที่ไม่มีใครไม่รู้จัก แต่ก็มีการทำธุรกิจส่วนตัว ขายที่ไร่ที่นาที่น้อยของผู้หญิงด้วย คนที่โดนด่าเนี่ยจึงเท่ากับถูกเปรียบเปรยว่าเป็นโสเภณี ติดตามมาด้วยคำด่ายุคเปิดรับวัฒนธรรมตะวันตก ที่มีความหมายคล้ายกัน ก็คือคำว่าซกกะลี ตรงนี้ก็ต่อยอดไปยังคำด่าผู้หญิงที่นิยมมากที่สุด ถือเป็นคำด่าสูงสุดของคำด่าที่ไม่สามารถหาคำใดมาลบล้างหรือลดทอนอานุภาพได้เลย ใช้ด่าผู้หญิงด้วยกันก็ดี ใช้ด่าผู้ชายก็ได้ นั่นคือคำว่า หน้าหอสระอีนั่นเอง ความเจ็บแสบคงอยู่ที่การใช้ความหมายแบบสะท้อนกลับ ในเมื่อหอสระอีเนี่ยเป็นของที่ผู้ชายโดยมากปรารถนา แต่กลับมีทัศนคติเกี่ยวกับสิ่งนั้นว่าเป็นของต่ำ เหมารวมถึงประจำเดือน ตลอดจนผ้าถุงผ้าซิ่น เพราะถ้าหากได้ยินว่าใครมีของดีของขลัง เจอผ้าถุงหรือฤดูของผู้หญิงเข้า ก็ถึงกับเสื่อมถอยไปง่ายๆเลยล่ะครับ เมื่อถูกเปรียบเทียบให้เป็นของต่ำ ทั้งๆที่อยู่ตรงกลางแท้ๆ ผู้หญิงก็เอาคำนี้ไว้ด่าผู้ชายมาซะเลย แล้วได้ผลด้วยนะครับ รายไหนรายนั้นโดนคำนี้เข้าไปถึงกับไปไม่เป็นเลยนะครับ ยิ่งคนด่ามันตั้งท่าถกผ้าถุงขึ้นมาถึงลิ้นปี่แล้วชี้หน้าด่าด้วยแล้วเนี่ย ได้ยินปุ๊บเล่นเอาธาตุไฟแทบแตกเลยนะครับ กระอักเลือดไหลออกมาเป็นโลหิตกันเลยทีเดียว นอกจากหญิงชายนะครับ เพศทางเลือกเนี่ยถือได้ว่าเป็นเครื่องด่าเดินได้เลยล่ะครับ หากศึกษาคำด่าของเพศทางเลือกด้วยแล้ว แทบจะบัญญัติศัพท์ชนิดรายวันเน้นแสบเน้นสันและตลกปกหาไม่ซ้ำกันเลยนะครับ อาทิ อีหน้าข้อศอกหมา อีปลวกสำลักน้ำ อีหมาแดกแฟบ อีหน้าปลาดุกชนเขื่อน อีปลาไหลลิ้นหมา อีนมไม่ผสมแลคโตบาซิลัส ไปตายให้หนอนแดกไป เป็นต้นนะครับ มีอีกเยอะแต่คงจะออกอากาศไม่ได้แล้วครับ ซึ่งคำด่าแต่ละคำเนี่ยก็ล้วนแต่ create แล้วก็จะผกผันไปแล้วแต่อารมณ์และเหตุการณ์ บัญญัติขึ้นแบบ real time เลยทีเดียว นี่ที่เราเห็นในปัจจุบันนะครับ ในสมัยโบราณเนี่ยเขาก็มีเหมือนกันคำด่าเนี่ย เหมือนสมัยนี้นี่แหละครับ แต่อาจจะไม่ create เท่า นึกออกไหมครับว่าเขาด่ากันว่าอะไร แต่ก่อนไปชมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้channel ของเราด้วยนะครับ การแสดงออกความไม่พอใจด้วยการด่าเนี่ยมีตั้งแต่อดีตนะครับ อย่างสมัยกรุงศรีอยุธยา พบหลักฐานคำด่าในพระไอยลักษณะวิวาทด่าตีกัน มาตรา สามสิบหก แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับ เขาด่ากันสมัยก่อนเนี่ยก็จะขึ้นไอขึ้นอีธรรมดานี่แหละครับ แล้วก็จะเอาคำอื่นมารวมๆกันอย่างเช่น ขี้ตรุ ไอขี้เมา อีขี้เมา ไอขี้ช่อ อีขี้ช่อ อีขี้ขโมย ไอขี้ข้า ไอขี้ครอก อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไปจนถึงอีดอกทอง คำนี้ไม่ธรรมดานะครับ ใช้มากันตั้งแต่โบราณเลยนะเนี่ย คำด่าพวกนี้น่าจะเป็นเพียงตัวอย่างเล็กๆน้อยๆเท่านั้น ในชีวิตจริงคงมีการประดิษฐ์ถ้อยคำสำนวนกันตามใจชอบ แต่ได้ยินคำว่าดอกทองเนี่ย ก็ทำให้นึกถึงบทละครเรื่องนางมโนราเหมือนกันนะครับ หากเคยได้อ่านมาบ้าง ก็คงจะสะอึกนิดๆ นางหาใช่สาวโลกสวยราวกับเจ้าหญิงดิสนีย์ไม่นะครับ ปากนางก็แซบเอาเรื่องอยู่นะ โดยเฉพาะตอนที่นางมโนรากับแม่แดกดันและด่าทอกันอุตรุด เรื่องมันมีอยู่ว่าอย่างนี้ครับ ในยามปกตินางมโนราและพี่ๆทั้งหกเนี่ยจะมีคิวไปเล่นน้ำที่สระอโนดาตในป่าหิมพานต์ทุกๆสิบห้าค่ำ แต่มาคราวเนี้ยอีโหรหลวงก็เหมือนลืมดูดวงตัวเองนะครับ ด้านไปทำนายว่าภายในเจ็ดวันนี้ควรงดออกอีเวนต์นี้ไปก่อน เพราะนางมโนรามีเคราะห์ร้าย อาจจะถูกจับตัวไป ฝ่ายพระราชมารดาเป็นห่วงลูกยิ่งนัก จึงออกปากห้ามปรามไม่อยากให้ลูกได้รับอันตรายจากคำโหร นางมโนราใช้ skill น้องคนสุดท้องที่เอาแต่ใจ เมื่อถูกห้ามปรามก็เหวี่ยงใส่ทุกคน เริ่มตั้งแต่โหรหลวง ต่อมาก็ตีความคำแม่สอนต่างออกไป กลายเป็นว่าแม่ไม่รักตัวเอง แต่จะห่วงไม่อยู่กับแม่จนแก่เฒ่า จนหาผัวไม่ได้เลยหรือเพคะ แล้วอารมณ์ทั้งแม่ทั้งลูกก็ค่อยๆบิ้วขึ้นบิ้วขึ้น จากเรื่องราวความห่วงลูกจะมีภัย กลายเป็นห่วงลูกจะมีผัวก่อนวัยอันควรไปซะ จนเหตุการณ์มันเกิดการปะทะเดือดขึ้น จนพระราชมารดาต้องใช้บริการดอกทองมอบให้กับลูกสาวสุดที่รัก น้องนุชสุดท้องเมื่อได้ยินคำว่าดอกทอง ที่ไหนเลยจะไม่รู้สึกสะเทือนใจ จึงตอบกับพระราชมารดาไปอย่างแสบๆคันๆว่า นางแม่ของลูกอา แม่มาด่าลูกไม่ถูกต้อง ทั้งพี่ทั้งน้อง เหล่าเราดอกทองเหมือนกัน ดอกทองสิ้นทั้งเผ่า เหล่าเราดอกทองสิ้นทั้งพัน ดอกทองเสมือนกัน ทั้งองค์พระราชมารดา เอาอีนี่ <laughs> นั่นแม่นะ เป็นไงครับ น่าเอาปีกมันไปคลุกรสดีทอดซะให้หายอยากเลยไหมครับ คราวนี้เรามาดูสมัยรัตนโกสินทร์กันบ้าง พจนานุกรมอักขราพิธานศัพท์ คือพจนานุกรมไทยของหมอบัตรเลเนี่ย ซึ่งพิมพ์เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบหก หรือสมัยต้นรัชกาลที่ห้านั่นเอง ก็มีบรรจุคำด่าสมัยนั้นไว้ไม่น้อย ในบทไอ้อ้ายและอี คำจิกหัวเรียกว่าอีนั้นมีคำอธิบายว่าเป็นคำหยาบสำหรับเรียกชื่อหญิงคนยากที่เป็นหญิงทาสีนั้น ส่วนไอ้หรืออ้ายอธิบายว่าเดี๋ยวนี้เขาเรียกชื่อผู้ชายทาสเป็นต้น ความหมายที่หนังสือเล่มนี้ไม่ได้ให้ไว้ก็คือที่จริงแล้วคำว่าไอ้หรืออ้ายหรืออีนั้นในสมัยก่อนยังใช้เป็นคำเรียกของผู้ที่ต้องโทษด้วย ตัวอย่างของคำด่าในอักขราพิธานศัพท์ที่ซ้ำหรือใกล้เคียงในพระไอยลักษณะวิวาทด่าตี เช่น อีดอกทอง ไอ้บ้า ไอ้ชาติข้า อีขี้ข้า อีร้อยซ้อน นอกนั้นล้วนเป็นคำศัพท์ใหม่ๆที่คนเรียบเรียงพจนานุกรมฉบับนี้ไปรวบรวมมาจำนวนหนึ่งจากภาษาชาวบ้านร้านถิ่น บางคำถ้าเอามาใช้ในยุคนี้น่าจะไม่เข้าใจกันแล้วก็คืออีแดกแห้ง อีร้อยซ้อน อีทิ่มขึ้น เป็นต้น สามคำนี้น่าจะเคยได้ยินมาบ้างในภาพยนตร์บุพเพอารวาสสอง เอ้ย สันนิวาสสอง มีฉากหนึ่งที่ตัวละครต้องพูดคำด่าของคนสมัยก่อน
อีทิม อีร้อยซ้อน อีแดก
คำว่าอีทิ่มขึ้น อีร้อยซ้อน อีแดกแห้ง นึกความหมายออกไหมครับ ทั้งสามคำมีความหมายว่ายังไง แต่ไม่ต้องนึกแล้วล่ะครับ หมอบัตรเลเขาอธิบายไว้เรียบร้อยแล้วทั้งสามคำนี้ คำแรก อีทิ่มขึ้น คำนี้หยาบนะครับ หยาบมากด้วย เป็นคำด่าประจานผู้หญิง ว่าหญิงนั้นน่ะ นอนเบื้องบนผัว ส่วนเบื้องล่างน่ะ ผัวนอนอยู่ คงไม่ต้องแบบอธิบายนะครับ ว่าไอ้ที่ทิ่มขึ้นมาน่ะคืออะไรมันหมายถึงคำด่าผู้หญิงที่ขึ้นคร่อมผู้ชายที่เป็นสามีขณะมีเพศสัมพันธ์กันนั่นเอง คือของผู้ชายน่ะ มันทิ่มขึ้นแทนที่จะทิ่มลง โบราณคงมองว่าผู้หญิงเป็นฝ่ายกระทำนั้นดูไม่งามนะครับ ดูกร้าน ดูแบบ professional อะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นสมัยเนี้ย เขาไม่ถือกันแล้ว คำต่อมา อีร้อยซ้อน เป็นคำด่าผู้หญิงชั่วว่าอีร้อยซ้อน อธิบายความว่ามีผัวอยู่แล้วคบชายอีกร้อยคนนั่นแหละครับ หมายถึงคำด่าผู้หญิงที่คบผู้ชายไปทั่ว คบซ้อนเป็นจำนวนร้อยคน แต่ถ้าเป็นสมัยเนี้ยไม่ร้อยซ้อนแล้วเนาะ เป็นอีร้อยกล้วยแทน คำสุดท้ายนะครับ อีแดกแห้ง คืออะไรอ่ะ กินบะหมี่แห้ง กินก๋วยเตี๋ยวแห้งนี่เหรอ ไม่ใช่ครับ มันล้ำลึกกว่านั้นเยอะเลยครับ เป็นคำหยาบที่ด่าประจานหญิงเด็กๆ ว่าหญิงนั้นมีผัวตั้งแต่น้อย ยังแห้งไม่มีฤดูเลย เป็นต้น หมายถึงคำด่าผู้หญิงที่มีอายุน้อยนั่นแหละครับ ที่ประจำเดือนยังไม่ทันมาเลย มีผัวซะแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเจอเพื่อนที่แบบว่า แบบชิงสุกก่อนห่าม มีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรก็ไปด่ามาเลยนะครับ อีแดกแห้ง <laughs> แต่ก็มีอีกหลายคำนะครับ ที่ยังคงเป็นที่เข้าใจหรือยังใช้กันได้ เช่นอีผีทะเล อีชาติชั่ว อีเปรต ไอ้ถอย ไอ้ระยำ ไอ้จันไร อะไรอย่างเงี้ย คลิปนี้จะปิวปะวะ <laughs> นี่คือคำด่าบางส่วนของคำด่าโบราณ ที่ปัจจุบันแทบจะไม่ใช้ด่ากันแล้ว ซึ่งก็เป็นปกติของภาษาไทยที่มีวิวัฒนาการอยู่ตลอดเวลา เกิดคำใหม่ คำเก่าสูญ หรือไม่ก็แปลเปลี่ยนความหมายไป แต่คำเดียวที่เป็นอมตะนิรันดร์กาลมาตลอดก็คือคำว่าอีดอกทองนี่แหละครับ ซึ่งเป็นคำด่าโบราณนี่แหละ แต่ปัจจุบันก็ยังใช้กันอยู่ แต่เปลี่ยนบริบทใหม่ อาจจะใช้เป็นคำทักทายได้เลยนะครับ เช่น อ้าวไปไหนมาอีดอกทอง เคยได้ยินไหมครับ มันเป็นอะไรที่แบบจากคำหยาบๆกลายเป็นคำไม่หยาบก็ได้นะ มันแล้วแต่บริบทการใช้ คุณจะไปทักคนแบบอายุมากกว่าคุณว่า อ้าวไปไหนมาอีดอกทอง <laughs> งานเข้านะครับ แต่คำอมตะนิรันดร์กาลที่ใช้เป็นการด่าตั้งแต่โบราณยันสมัยปัจจุบันที่ไม่ตกเทรนด์หรือว่าไม่แบบล้าสมัยไปเลยนะครับ ก็คือคำด่าตระกูลห่าทั้งหลายเนี่ยแหละครับ ที่ใช้กันมาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน ทำไมคำด่าว่าห่าถึงกลายเป็นคำด่าไปได้ ซึ่งพบว่ามีการใช้กันหลายพื้นที่หลายภูมิภาคตั้งแต่เหนือจดใต้เลยทีเดียว ซึ่งคำว่าห่าในบันทึกสมัยโบราณเนี่ยปรากฏว่าใช้เป็นคำเรียกชื่อโรค เคยได้ยินคำว่าห่าลงไหมครับ หมายถึงโรคระบาดที่มีคนตายจำนวนมากๆ ส่วนห่ากิน หมายถึงตายเพราะเชื่อว่าถูกผีห่ามากิน โรคห่าที่ใกล้ตัวที่สุดก็คือโควิด สิบเก้า รอบแรกนั่นแหละครับ ที่จะเอายกตัวอย่างให้ใกล้ตัวและนึกภาพออกจริงๆ แต่เมื่อมาถึงสมัยปัจจุบัน คำว่าห่ากลับกลายเป็นคำด่าโดยปรากฏอย่างหลากหลายแทบทุกบริบท ใช้กันตั้งแต่เหนือจดใต้เลยล่ะครับ คำว่านี้สามารถเป็นคำด่าด้วยตัวของมันเอง โดยไม่ต้องผสมรวมกับคำอื่น แค่เติม ไอ อี นำหน้า แต่ถ้ามันไม่ถึงใจ ด่าแล้วดูซอฟต์ดูละมุน ก็สามารถนำไปผสมกับวลีคำอื่น เพิ่มเติมพลังในการทำลายล้างก็ได้ เช่น อีห่ากิน อีห่าจิก แต่คำว่าห่าก็ด่ากันไปได้เหนือจดใต้แล้วล่ะครับ ภาคเหนือเนี่ยเขาก็มีห่ากินตับ ออกเสียงถูกไหม ห่ากินตับ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าแปลตรงตัวก็หมายถึงไอหากินตับ ภาคอีสานก็มีหาขั้วเมืองไม่น้อยหน้ากันนะครับ อะไรแบบนี้ครับ คำด่าเนี่ยมันก็สะท้อนค่านิยมตามยุคสมัยของสังคมไทย ไม่ว่าจะเรื่องสถานะชนชั้น เรื่องเพศ เรื่องอำนาจ เอาคำด่าของสังคมหนึ่ง วัฒนธรรมหนึ่ง ไปด่าคนในอีกวัฒนธรรมหนึ่งก็ได้ คนที่ถูกด่านอกจากจะไม่เจ็บแสบแล้ว บางทียังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเรากำลังพูดเรื่องอะไรนะครับ แต่ถ้าจะด่าใครเนี่ยก็คิดดีๆนะครับ ดูเงินในกระเป๋าก่อน และดูด้วยว่าคำด่านั้นเข้าข่ายคำด่าหยาบคายที่เป็นความผิดฐานดูหมิ่นหรือเปล่า เขามีกฎหมายออกมาแล้วนะครับ นี่แหละครับคลิปนี้ ก็อย่ามาซีเรียสกันเลยนะครับ ว่าเอาคำด่ามานู่นนี่นั่น มันด่ากันในทุกบริบทของสังคมอยู่แล้วครับ เพียงแต่วันนี้ผมก็เอามาให้ทุกท่านได้ชมกันว่าการด่าเนี่ยเขามีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว แล้วก็การด่าสมัยโบราณกับสมัยนี้ก็แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลย หรืออาจจะมีบางคำนะครับที่ใช้มาตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงสมัยเรานี่เองครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วย แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อที่ไม่พลาดเรื่องราวดีๆของทางเทพโมเมนต์นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน ถ้ามีเรื่องราวดีๆ หรือว่ามีคำด่าอะไรจี๊ดๆเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ